แมนชั่นรีโนเวทใหม่พร้อมขายในย่าน Meguro โตเกียว รุ่งทัวร์ LandHousing พาชมห้องสวยในย่านที่พักหรูกลางโตเกียวกันค่ะ ห้องนี้อยู่ชั้น ห้า ตู้เก็บรองเท้าขนาดใหญ่มีไฟเซ็นเซอร์ด้านล่าง สะดวกในการสวมรองเท้า ห้องแรกทางขวามือเป็นห้องนอนใหญ่ ขนาด สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดแปด ตารางเมตร หน้าต่างสองด้าน มีตู้เสื้อผ้า และประตูเชื่อมต่อระเบียง ถัดมาเป็นห้องนอนที่สอง ขนาด แปดจุดสองหกสอง ตารางเมตร หน้าต่างหนึ่งบานและตู้เสื้อผ้า ตรงข้ามติดตั้งโถสุขภัณฑ์ไฟฟ้า อ่างล้างมือเล็กๆ และตู้เก็บของ ห้องอาบน้ำมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าขนาดใหญ่ ตู้เก็บของและพื้นที่วางเครื่องซักผ้า ห้องน้ำใหม่เอี่ยมสวยงาม มาดูพื้นที่ LDK กันค่ะ เคาน์เตอร์ครัวใหญ่ ติดตั้งก๊อกน้ำและอ่างล้างจานใหม่ เตาแก๊สสามหัวพร้อมเตาปิ้งย่าง เครื่องล้างจาน และเครื่องดูดควัน พื้นที่ LDK ขนาด สามสิบจุดสาม ตารางเมตร แบ่งเป็นพื้นที่ทานอาหารได้ ทั้งห้องปูพื้นและวอลเปเปอร์ใหม่ ติดตั้งไฟเพดาน และเชื่อมต่อกับระเบียง ถัดมาเป็นห้องอเนกประสงค์ที่กั้นด้วยประตูกระจก ความกว้าง แปดจุดเก้าหนึ่ง ตารางเมตร มีตู้เก็บของและหน้าต่าง จากแมนชั่นย่าน Meguro เดิน เก้า นาทีถึงสถานี Meguro สาย JR Yamanote สายโทเอะมิตะ และโตเกียวเมโทร สายนัมโบกุ หรือเดินไปสถานี Gotanda สายยามาโนเตะในเวลา เก้า นาทีเหมือนกัน แมนชั่นแห่งนี้อยู่ในย่าน Meguro ย่านยอดนิยมสำหรับที่พักอาศัยประเภทแมนชั่นและอพาร์ตเมนต์หรู ใกล้กับสถานศึกษา เหมาะกับการอยู่อาศัยแบบครอบครัว ห้องรูปแบบ ทู เอส LDK สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางถึง แปดสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ตารางเมตร รีโนเวทใหม่ เลี้ยงสัตว์ได้ ในราคาขาย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าล้านเก้าแสนเยน กรรมสิทธิ์ถือครองตลอดชีวิต เพราะคนไทยก็ซื้ออสังหาริมทรัพย์ในญี่ปุ่นได้ LandHousing พร้อมดูแลคุณตั้งแต่การเลือกอสังหาที่คุณต้องการ โดยเจ้าหน้าที่คนไทย ไร้กังวลเรื่องกำแพงภาษา LandHousing make your life smooth in Japan.